นี่ครับบรรยากาศสวยๆครับ เดี๋ยวบดเดี๋ยวแดด ว่าจะไปใส่ข้างในนู่นนะครับ แต่ดูละมันไม่ใช่ถิ่นของนกพวกนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะมาใส่ เอาตรงนี้นะครับ ในเปอร์เซ็นต์น่าจะดีกว่าแถวต้นตรงนั้นนะ ไม่งั้นก็ตรงนู้นเนาะ โอเคครับรอลุ้นรอชมเนาะนกเต็มไปหมดนะครับ ข้างหลังก็มีนะครับ ที่จริงใส่ตรงนี้อีกก็ได้ครับตีตะไลข้างหลังนะครับเดี๋ยวมาเก็บ วันหลังเนาะ วันละตัวหมายละตัวครับพอ อยู่นานมันรู้เสียง ลอยไปได้ด้วยดี โอ้ติดอะไรนู่นครับ นกแถวทุ่งเยอะครับช่วงนี้ อากาศก็ร้อนด้วย ร้อยครับ เจ้าถิ่น ตัวหมายเจ้าถิ่นเสียงเล็ก กับเจ้าหวานเจี๊ยบครับ เจ้าหวานเจี๊ยบ มาฐานเหมือนเดิม สวยงามมีบัวแต้มบัวจุดด้วยครับผม แค่ให้ชมเนาะ อู้ยังมีอยู่นะ ยังมีซ่าอยู่ครับยังมีซ่าอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปที่ใหม่ดีกว่าเดี๋ยว มันจะจำเสียงนกต่อได้เนาะเดี๋ยวเราไปที่ใหม่ไปเรื่อยๆ จำเสียงนกต่อได้ ยังค้างคาใจอยู่นะตัวนั้นนะ <laughs> อยากจะโดนมั้ง โดดจากที่สูงนะครับ หวานเจี๊ยบนี่ ถ้าได้เร่งนะครับ หวานเจี๊ยบนี่ถ้าได้เร่งนี่เสร็จ จังหวะ ถ้านกมันเหมือนจะเข้านะครับถ้านกมันจะเข้าครับเขาจะเร่ง เขาจะเร่งคารมของเขาเนาะ เขาจะเร่งคารมของเขาซอยแล้วครับ อ่าซอยคารม เร่งคารม ไปเรื่อยๆอ่าเราจะฟัง เราจะฟังเขาออกเลยครับถ้าเขาอันนี้เนาะถ้านก จะเข้านะครับถ้านกแบบว่าจะลงหาเขา แน่นอนเลยนะครับ เขาจะเร่ง เร่งแล้วก็ไม่รอดครับถ้าตัวนี้ในดึงครับไม่รอดครับ หมานครับนกหมานพะเนียดหมาน การวางการอะไรของเขา นกหมานพะเนียดหมานแล้วก็ ต้องอยู่ที่เราด้วยนะครับการวางการอะไรของเราการแทง การตกแต่งกิ่งสำคัญนะครับ นั่นเป็น พุ่ม พุ่มแล้วก็เราไว้แบบได้เปรียบด้วยเนาะ นกมันจะลงหาเลยครับถ้าไว้ไว้พุ่มแบบนั้นครับมันจะไม่มาเกาะที่อื่นนะครับ มันจะเกาะพุ่มข้างบนแล้วก็ดิ่งลงหาเลยนะครับนี่แหละครับ การไอ้นี่เนาะการวางของพะเนียด ที่ว่าจะได้เปรียบนกที่ว่าจะได้ตัวนก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวแกะมาให้ชมก่อน สี่หกหนึ่งนะครับเฉลยตัวนี้นะครับ เด็ดแน่นอนครับตัวนี้ นกแต่ละตัวที่ผมต่อนะครับ ผมไปจุดของเขาครับไปตัวหมายนะครับ ถ้าเป็นต่อ พะเนียด ขน เด็ดครับนกแต่ละตัวตัวดีๆเสียงดีๆทั้งนั้นครับ นี่ครับ อู้ เอ๊สอลอดใต้ตา สอ สอลงมานะครับ โอ้โหลงกิน เต็มไปหมดเลย ตะเกียบตูดไม่ชิดมากนะครับแต่ว่ามันให้เป็นตัวผู้ครับมันมามันมาดุนะครับตัวนี้ แข้งเครื่องอะไรก็โอเคนะครับ เป็นนกที่ว่าสมบูรณ์สมส่วนครับ สมส่วนเขาเลยนะครับ โอ้ยสนับปีก แตกงามสวยนะครับตัวนี้ บอกไม่ถูก เอาครับดูครับ แตกงาม ไงไม่รู้เอา นี่ ครับผมเรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวเนาะ อุ้ยบางต้นสักครับไม่รู้มาจากทางไหนนะครับ มาจากข้างหลังนะ ไม่เห็นครับตัวนี้ เรียบร้อยไปได้ด้วยดีเนาะ ไม่รู้เสียงไหนเป็นเสียงไหนครับแบบนี้ซาวล็อกครับ ก็ดีไปอย่างนะ มันไม่โยกลงมาแบบนี้ครับเรา แบบว่ากลัวกิ่งมันโน้มเนาะเราก็แทงขึ้นไปแบบนี้แล้วก็หมุน ล็อกมันก็จะอยู่ทรงนั้นเนาะ แต่ถ้าเราไม่หมุนล็อก เป็นเส้าธรรมดามันรูดไม่สุดเนาะมันก็จะรูดลงมาแบบนี้ กิ่งเนี่ยต่ำโน้มลงมานะครับ นี่ครับข้อดีของเส้าล็อกได้ กระโดดเข้าตรงข้างนะครับ ไม่รู้เป็นเสียงอะไรเนี่ยแต่ว่าเสียงใหญ่หาย ไม่รู้ว่าเสียงอะไรแต่เสียงใหญ่หาย ได้เด้อ นี่ คลิปนี้ก็สนุกนะครับ กดหน้าจอของท่านเข้าไปเลยนะครับ คลิปนี้ก็สนุกนะครับ ถ้าใครจะหาดูหลายๆคลิปก็กดเข้าตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าที่วงกลมเนี่ยครับ รูปเก่งคนเมืองแพร่ที่เป็นวงกลมเนี่ยนะครับ ก็จะมีคลิปเก่งคนเมืองแพร่ให้เลือกชมมากมายเลยนะครับ แล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องเก่งคนเมืองแพร่ด้วยการกด subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ แล้วอย่าลืมกดนิ้วโป้งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ มาตรฐานของแท้